ห้องเรียนผมต้องทำการบ้านส่งถ้าผมไม่ได้เข้าวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบจะเป็นจะตายให้ได้เลยบอกโอ้โห พลาดไปได้ยังไงวะนี่บางทีแบตหมดอย่างเงี้ย ชั่วโมงครึ่งแบตหมดอย่างเงี้ยเสียใจเนาะเสียใจไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ต้องเข้าเร็วๆหน่อยอะไรเงี้ยต้องนั่งฟังอะไรนั่นคือความตื่นเต้นถ้าเราเรียนแล้วเราตื่นเต้นเพราะผมฟังเมื่อก่อน ผมจะฟังแค่หู ฟังอะไรก็แล้วแต่ฟังแค่หู ทะลุฟังหูซ้ายทะลุหูขวาแต่ทุกวันนี้ต้องฟังด้วยใจเอาใจไปฟังด้วยพอฟังแล้วมันจะมีความตื่นเต้นว่า ครูคนนี้พูดอย่างนี้โค้ชคนนั้นพูดอย่างนี้มันจะมีความเก็บเก็บเล็กผสมน้อยเก็บรายละเอียดเพราะนั้นฟังแล้วเออชอบอ่ะคนนี้ชอบเออโค้ชครูเจนพูดดีอ่ะชอบอ่ะมันมีความรู้สึกแบบนี้เลยเพราะว่าเอาใจฟัง เมื่อก่อนผมไม่เคยเอาใจฟังผมฟังแต่หูฟังให้มันแล้วไปฟังให้มันจบไปฟังเป็นวิธี ทั้งปีก็ไม่สำเร็จพอผมเอาใจฟังปุ๊บผมใช้เวลาปีนี้ขึ้นมา ผมก็ได้รับตำแหน่งทันทีเพราะว่าเอาใจฟังฟังแล้วมันมีความสุข ครูโค้ชพูดมันมีแต่ละคนเนี่ย เมื่อก่อนผมฟังว่าไงเหมือนกันฟังแต่เรื่องเก่าๆเหมือนเดิม พูดได้ไหมถามไม่ได้ รู้แล้ว รู้จริงเหรอรู้จริงไหนเล่าให้ฟังหน่อยไม่ได้ก็คือหูฟังอันนี้ก็คือทุกคนต้องต้องเข้าใจฟังฟังฟังคือเอาหูฟังไม่เอาใจฟังพอเอาใจฟังมันก็ตื่นเต้นมันตื่นเต้นตลอดใครขึ้นโปรแกรมโปรแกรมจิตเฉยๆผมก็ฟังบอกเออดีนะมันมีความคิดนะเพราะว่าใจฟังเมื่อก่อนนี่โอ้โหถ้าใครพูดไม่ดีหน่อยหัวเราะ ที่จริงไม่ใช่เขาพูดไม่ดีนี่โอ้โหนี่มือใหม่กล้าเปิดไมค์เนี่ย ยอดเยี่ยมจริงๆนะโอ้โหเก่งนะเก่งกูนี่สำเร็จเราจะมองอยู่อย่างนี้ตลอดเลยถ้าใครพูดพูดเปิดขึ้นมาถึงพูดผิดพูดถูก เรารู้สึกว่าเออเออมึงกล้าเปิดไมค์นี่มันเก่งนะขนาดเราเองเรายังจ้องอยู่เนี่ยจ้องจะเปิดไมค์ไม่กล้าเชื่อไหมผมไม่กล้าเปิดไมค์อ่ะเชื่อไหมทุกคนนะนี่เรื่องจริงนะผมจ้องตลอดจะเปิดจะเปิดไม่เปิดทุกคนต้องเป็นเหมือนผมแน่นอน บางครั้ง เอ็ม ซี ที่บอกว่าเปิดไมค์อ่ะผู้โชคดีเปิดแล้วรวย เห็นเงียบ เออเงียบก็ไม่กล้าผมก็ผมก็จ้องเหมือนกันนะผมก็จ้องกันผมคิดว่าทุกคนต้องเหมือนผมอันนี้เรื่องจริงพอผมผมทุกวันนี้ผมฟังใครพูดปุ๊บขึ้นมาเนี่ยจะพูดดีหรือไม่ดีผมบอกว่าโอ้โหทำไมเก่งอย่างเงี้ยกล้าเปิดไมค์ผมก็ชื่นชมแล้วผมก็เก่งแล้วผมเอาใจฟังเป็นกำลังใจตัวเองก็อยากจะเปิดไม่ใช่ไม่อยากเปิด แต่ไม่กล้า กลัวเอ๊ะมันเอ๊ะมันคือคือเราคิดมากไปเองไหมอะไรประมาณนี้เนาะอยากจะบอกทุกคนว่าการฟังต้องเอาใจฟังด้วยหูฟังใจฟังตั้งใจฟังอย่าไปด้อยค่าของใครคนใดคนหนึ่งเพราะว่าเขาพูดขึ้นมานะคนที่เปิดไมค์นะสุดยอดแล้วอ่ะจริงๆผมต้องยอมรับว่าสุดยอดผมจะฟังแบบนี้ตลอดเนาะขอชื่นชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานท่านดรสรวัตรไพศาลสรวัตรด้วยแล้วก็ขอขอบคุณคุณพัฒนรีไพศาลสรวัตรและขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้ พี่บังเงินวรรัตน์ได้มา รู้จักกับบริษัท Top Up Tourist ก็คือรูบี้เนตรีไกรนุช หรือโค้ชนัตตี้โค้ชจักรวาลแล้วก็ขอขอบคุณสุมาลีแซ่หมู่ หรือครูมิ้นติ๊กต็อกทีวีขอขอบคุณอาจารย์ชินชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์ขอขอบคุณ Black Diamond คนแรกของโลกด้วยคุณศรีประชาภูลหิตหลันธนกุลแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ได้มาวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ